สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Command Conquer Yuri's Revenge นะครับ ด่านภารกิจของฝ่ายพันธมิตร
Establishing battlefield control.
เปิดมาด่านแรก
Stand by.
จะเป็นฉากที่อยู่บนเกาะอัลคาทราซนะครับ มีเครื่องบินแฮร์ริเออร์บินปืนแกต ลิงสอย
Unit lost.
แล้วไปตกใส่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทำให้ไซชิกโดมิเนเตอร์ใช้การไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นฐานเรา มี engineer คนหนึ่งวิ่งเข้ารถ IFV ไปแล้ว
The Golden Gate Bridge entrance was destroyed by the Soviets during the war.
แล้วก็จะ มี Time Machine อยู่อัน นึง
Protect the time machine until you can capture enough power plants to bring it online.
นี่เอาไว้ ย้อนเวลาหาธัญ ญา ส่วนนี้ก็จะเป็นโรง ไฟฟ้านะครับ
Be careful, Commander.
เอาไว้ให้ engineer เรามา
Yuri's initiates are combing the city.
ยึด แล้ว เราจะเป็นทหารของยู
They want those power plants too.
ริ
Commander, these are Guardian GIs.
ข้างบนนี่ก็คือ
They're armed with both machine guns and anti-tank rockets.
ไอ้ Guardian GI นะครับกับ ไอ้รถถังของ
When deployed, they are able to reduce a tank into scrap metal in seconds.
ยูริ ซึ่ง Guardian GI นี้ สามารถยิงรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว
Unit promoted. Battle control online.
ทีนี้ผมก็ทำการปั๊ม GI มานะครับ
Training.
แล้วก็พาพวกรถ ถังออกเดินทาง
Unit ready.
เปิดแผนที่ไปเรื่อยๆ ค่อยๆขยับไป เย่อุ้ยนานทหารยูริ รถมิราจ แม่งซุ่มยิง
Unit ready.
ตายหมดเลย เย่ ค่อยๆเดินมานะ พังบ้านเกะกะ นี่เปิดทางเข้ามาแล้ว
Unit ready.
นี่เราก็เอารถมิราจมายิง เอ้ย IFV ไปไหนไปไหนมานี่กลับมา
Structure fortified.
เฮ้ยใจเย็นลูกใจเย็น
Unit ready.
เพราะว่าไม่ใช่อะไรมีบ้านที่ทหารยูริเข้าสิงอยู่นะ
Training.
นี่เอา GI มาเข้าตึกนี่
Unit ready.
แล้วก็อีกแล้ว IFV โอ้ย มา เอามานี่ ปล่อย engineer ออกมา เอาเข้าโรงไฟฟ้า power เรายังไม่เต็มนะครับ
Good job, Commander. Just a few more power plants and we should be able to power up the time machine.
ตอนนี้ผมกำลัง ปั้น Guardian GI เอามารอสอยคีรอฟก่อนนะ ครับ
Unit ready.
เพราะว่าหลังจากวามแล้วกองทัพของโซเวียตจะมาบุกฐานเรา ตอนนี้ผมก็ทำการดับสวิตช์ ไฟฟ้านะครับ
Ore miner under attack.
ทำให้ไฟฟ้าลดโดยการขายพวก ปืนต่างๆทิ้ง
Structure sold. Structure sold.
ข้างบนก็จะมีทหารบุกมาเรื่อยๆ นี่ขายทิ้ง power ไม่พอ
Structure sold.
ทีนี้ power เราก็พอแล้ว
Our base is under attack.
Time Machine ทำงาน สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น โอ้ตอนนี้เราวาร์ปกลับมาในศตวรรษไหนก็ไม่รู้นะครับ ที่โซเวียตกำลังมาบุกฐาน เรา
Our base is under attack.
มาบุกกันอย่างเมามันเลยทีเดียว
Unit promoted.
นั่นรถอโพคา ลิป
Our base is under attack. Unit promoted.
โอ้ทางนี้ก็มี
Unit lost.
มาเต็มหมดเลยโอ้นั่นเรือยิงอีกโอ้
Unit lost.
มากาเดียทีไอมานี่มาช่วยกันสอย เอานานคีรอบมาแล้วไง เอามาช่วยยิงคีรอบโอ้โห เรือเดดน็อตมันเต็มเลย
Unit lost.
มาตั้งป้อมอาจจะยิงไม่ถึง เอ้ยเดี๋ยวขยับมาหน่อยสิ
Our base is under attack.
มาขยับมายิงยิงยิง
Unit promoted.
เอาข้างหลังยังไม่ถึงอะขยับมา
Structure abandoned. Our base is under attack.
เย่ โอ้ยแกนแคนนอนไปแล้วครับกระบอกหนึ่ง ยิงเร็วโอ้โหถึกจริงเลย มานี่ ธัญญาเรามาแล้ว ด่านนี้นะครับ มีเทคอยู่ที่ว่าถ้าธัญญาตายกองทัพเราจะส่ง aircraft carrier มาให้นะครับ
Unit lost.
มาแล้วครับเรือบรรทุกเครื่องบิน aircraft carrier
Reinforcements have arrived.
5-6 ลำเลยทีเดียว นี่จัดไป สุยใส่ชิกโดมิเนเตอร์ซะ
Aircraft carrier responding. Commencing attack run.
Mission accomplished.
Mission accomplished.
จบแล้วเย่ด่านที่หนึ่งผ่านไป